สวัสดีค่ะ นางสาวนิพรเติมช้อยค่ะ อยู่ชั้นปวส 1 แผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลห้อง 1 เลขที่ 20 ค่ะ วันนี้จะมารายงานความคืบหน้าการวัดค่าองค์ประกอบของร่างกายค่ะ ซึ่งตัวฉันนะคะมีส่วนสูงอยู่ที่ 165 เซนติเมตร อายุ 18 ปีค่ะ จากการวัดครั้งที่ 1 ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ฉันมีน้ำหนักอยู่ที่ 46 กิโลกรัม ไขมัน 18.2% ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ กระดูก 2.1 กิโลกรัม น้ำ 54% กล้ามเนื้อ 35.5 กิโลกรัม สัดส่วนอยู่ที่ 7 อยู่ในเกณฑ์ของความผอมค่ะ ไขมันช่องท้อง 1.0 อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ การเผาผลาญพลังงานนะคะ จะอยู่ที่ 1,163 กิโลแคลอรี่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือช่วงอายุค่ะ เทียบเท่าอายุ 18 ปีค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นค่าองค์ประกอบของร่างกายครั้งที่ 1 ค่ะ
ต่อมานะคะเป็นการวัดครั้งที่ 2 ค่ะ ในวันที่ 8 ธันวาคม 2566 น้ำหนักจะอยู่ที่ 45 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งน้ำหนักนะคะจะลดจากครั้งแรก 1 กิโลกรัมค่ะ ไขมันอยู่ที่ 16.6% อยู่ในเกณฑ์หุ่นดีค่ะ กระดูกอยู่ที่ 2.1 กิโลกรัม ปริมาณน้ำนะคะเพิ่มขึ้นเป็น 51.1% ค่ะ กล้ามเนื้อนะคะก็จะอยู่ที่ 35.4% ซึ่งลดจากครั้งที่แล้วนะคะ สัดส่วนอยู่ที่ 7 ค่ะ อยู่ในเกณฑ์ผอมค่ะ ไขมันช่องท้องนะคะ 1.0 อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ การเผาผลาญพลังงานอยู่ที่ 1,157 กิโลแคลอรี่ และอายุเทียบนะคะจะอยู่ที่ 18 ปีเช่นกันค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นค่าองค์ประกอบของร่างกายในครั้งที่ 2 ค่ะ
จากการวัดครั้งนี้นะคะ เมื่อเทียบกับครั้งที่แล้ว จะเห็นได้ว่าการวัดค่าองค์ประกอบของร่างกายนะคะ มีค่าลดลงค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการเดินในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็จะมีตารางการออกกำลังกายดังนี้นะคะ ในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นตารางการรับประทานอาหารค่ะ เวอร์ชั่นของคนผอมนะคะ
ขอจบการรายงานความคืบหน้าแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ